พี่น้อง ได้ยินเสียงนกบ่ ฮ้องสวดสวดอยู่ นกร้องสวดสวดอยู่ นกก็ได้ อืม ตั้งไว้หันเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอยู่เดะ แต่ว่าหั้นนั่งแบบว่า เราบ่ได้วิตามินดีมาโดนละ ก็เลยนั่งเอาแดด เสียงนกฮ้องสวดสวดอยู่ ไล่จักห้านาทีสิบนาทีกันเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายเนาะ มีผู้เข้ามาบ่พี่น้อง นั่งอาบแดดเด้นี่ ถ้ามื้อเจ้าเขามาคุย จักหน่อยสิไปเฮ็ดงาน ไล่จักห้านาทีสิบนาที มื้อนี้แดดดีเบิดมื้อตั้งแต่เช้าเลยพี่น้อง ตั้งแต่เช้าเลยอากาศดีจังเลย นี่แหละจั่งแม่นหน้าร้อนแท้ เป็นตาอยู่เด้อพี่น้องคันหน้าร้อนประเทศสวิตเซอร์แลนด์น่ะ ถ้าหน้าร้อนน่ะเป็นตาอยู่แท้เดะ แต่ว่าคันหน้า คันหน้าอากาศบ่ดีหน้าฝนแซะๆก็บ่ไหว หน้าหิมะก็ดี แต่ว่าหิมะโดนโพด โดนหลายก็บ่มักพี่น้อง หนาว โดนหลายก็บ่ดีหนาว มีผู้เข้ามาบ่ จักหน่อยข้อยก็แต่งตัวข้อยก็สิไปเฮ็ดงานซั้นตั่ว ได้อากาศร้อนแล้วมีความสุขเด้อพี่น้องจ๋า มีความสุขเด้อ ผู้ใดเข้ามาเนาะ สวัสดีจ้า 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 เห็นลมบ่ ลมวีวีบ่มื้อเช้า ลมวอยวอยได้ยินใจนั่งใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว คุณซันซี สวัสดีค่ะ ซันซี สบายดี สบายดี เป็นใดพี่น้อง แสดงว่าพี่น้องทางพุ่นเด้อในตัวหนังสืออันนี้ พี่น้องทางสปปบ่ขอบคุณหลายจ้า ขอบคุณเด้อ มาเยี่ยม มาเยี่ยมมาเยือน สบายดีไหมคะ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจ กดไลค์ให้นำแน่จ้า กดนิ้วโป้งนะ กดขึ้นอย่ากดลง <laughs> กดขึ้นเด้อ อย่ากดลง ให้กดขึ้นให้กดขึ้น ขอบคุณทั้งสิบล้านดวงใจ พี่น้องนั่งอาบแดดนั่งตากแดดเห็นปะเครื่องหนึ่งใส่แดดเครื่องหนึ่งใส่ห่ม คันสินั่งแดดเบิดเลยมันร้อน ก็เลยเอาตาหลังใส่แดด ขอบคุณทั้งสิบหกล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กดนั่นก็กดนั่นสาวกาฬสินธุ์ได้เด้อ จ้ากดและเด้อยายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งให้กำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณมากมายเนาะ ขอบคุณอีหลีอีหลอ คุณอ่าชนะพร สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ คุณชนะพร นั่งอาบแดด หาหมู่คุย <laughs> ผ้าอันนี้ ผ้าเข้ามาแต่ว่าเป็นผ้าฝ้ายนุ่งดีดี คุณนฤมลขอบคุณค่ะ ก็เลยอันนี้เลยเอามาตัดเป็นเสื้อนุ่งแหมนุ่งดีดีกันร้อนกันอันนี้ ใส่แล้วบ่ร้อนเกินอัตราแหม เป็นผ้าฝ้ายธรรมชาติใส่ดีอยู่ ใส่ดีมากเลยอีหลี ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเนาะ ผู้ละไลค์ผู้ละแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนเป็นแรงใจ ให้สาวกาฬสินธุ์นำแน่ เคยอุบล สวัสดีทุกท่าน เคยอุบล เออ เคยอุบลนี่คือยังเคยรู้จักกันอยู่เด้อนี่เด้อ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่เคยอุบล เราเคยรู้จักกันอยู่เด้เนาะ สาวกาฬสินธุ์ว่าจำได้อยู่เด้อนี่ เคยอุบลกับบ่าวอุบลนี่อันเดียวกันบ่ แม่นอันช่องเดียวกันบ่จ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาเนาะให้กำลังแรงใจ สาวกาฬสินธุ์ support กันไปพี่น้องเอ้ยซอยเหลือเกื้อกูลกัน ร้อยเอ็ดไม่ไล่สวัสดีค่ะร้อยเอ็ดมาแล้วบ่าวแอสวัสดีค่ะบ่าวแอสวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีสบายดี คุณจมาพรผมอยู่สารคามครับ เอาแมนบ่ อยู่สารคามคือจังอันอันตัวหนังสือเป็นภาษาพี่น้องทางสปป คนสารคาม คนอันพี่น้องเพื่อนบ้านแม่นบ่แต่ว่ามาอยู่สารคามแม่นบ่ มาเฮ็ดงานบ่คือว่ามามีครอบครัวอยู่สารคาม มีครอบครัวที่สารคามแม่นบ่ จ้าสารคามกาฬสินธุ์กับเพื่อนบ้านกันเนาะ สาวกาฬสินธุ์กะ กำเนิดบ้านเกิดก็คือกาฬสินธุ์ แต่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่อั่น ประเทศสวิตเนาะ มาใช้ชีวิตอยู่ประเทศสวิตก็หลายปีแล้ว ยี่สิบกว่าปีละจ้า มาตั้งแต่ลูกสาวน้อยๆจนลูกสาวใหญ่เบิดละ มาแต่ลูกน้อยๆจนลูกใหญ่เบิดแล้ว มื้อนี้แดดดีก็เลยนั่งตากแดดไลฟ์สดจักหน่อย จักหน่อยก็สิไปเฮ็ดงาน <laughs> บ่คันได้มีอั่นบ่คันได้มีวิดีโอลงก็เลยเออไลฟ์สดจักหน่อย จักยามใดจั่งสิเปรี้ยงป้าง อั่น เป็นดังข้ามคืนคือเขาเจ้าพี่น้องช่วยกันดันแหน่เด้อ <laughs> ช่วยกันแหน่เด้อจ้า ช่วยกันดันเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อ ปัญหาใดเปรี้ยงป้างดังข้ามคืนเนาะ ขอบคุณเด้อจ้าที่ลงมาคุยกันเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปหาหน่อไม้เด้มื้อนี้แดดออก แต่ว่าก็คิดว่าหน่อไม้สิออกอยู่ พ่อใหญ่อยู่เรือนว่าพอแล้วว่าซั้นไปหามาหยังหลายแท้ว่าซั้น <laughs> กินก็บ่เท่าใดเดะมัน มันเจ็บแหมมันเป็นหน่อไม้ที่ว่า ออกนอกกอแหมพี่น้องรากเพิ่นยาวไปไสเพิ่นออกไปนำเดินหญ้านำบ่ได้ออกในกอคือหน่อไม้เมืองเมืองไทยบ้านเราเดะ หน่อไม้เมืองเขาเจ้าแหม แต่ว่าหน่อบ่ใหญ่ หน่อส่ำนิ้วโป้มือโป้ตีนนี่ล่ะ อั่น สิออกไปรากเพิ่นยาวไปไสเพิ่นก็ออกไปนำจั่งซี้แหมพี่น้องออกนำอั่นเดินหญ้าจั่งซี้แหม แต่อยากหัวเป็นแต่อยากหัว บ้านเราเราได้ไปมุดเอานำกอเดะหน่อไม้ไปมุดไปหาทางเอาในกอพู้นเดะอันนี้อั่น หาแล่นหักเอานำสนามหญ้าแหมเอามีดหักเอาหักเอาหักเอา <laughs> อ่อนดีอยู่เดะต้มกินกับแจ่วกับหยังก็แซ่บญ้อนอยู่ ได้กินแซ่บญ้อนอยู่พี่น้องก็ยังว่า สาวกาฬสินธุ์ก็ว่าสิไปอีกก็โอ๊ย เทิงขี้คร้านเทิงเฮ็ดงานเทิงคางานนำล่ะจ้ะ คางานพร้อมก็เลยเออซั้นดอก เดี๋ยวนี้จักหน่อยก็สิไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานแล้วยามแลงๆก็จั่งสิไลฟ์อีก เดี๋ยวเด้อไปเตรียมตัวก่อน ชมวิวไปก่อน ใส่ล่ะ มีคนเข้ามาบ่ อันลงกันเด้อพี่น้อง สิฟ้าวไปเฮ็ดงานเดี๋ยวสิบ่ทัน เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปแล้ว ค่อยพ้อกันใหม่เด้อ โอ้ยมีคนเบิ่งบ่เนาะ ตาลายสิล่ะคันบ่ได้ใส่แว่น เดี๋ยวหาแว่นก่อน สิไปเฮ็ดงานเดี๋ยวมันสิบ่ทัน จะไปทำงานเดี๋ยวจะไม่ทัน ขอลาลงก่อนเนาะ พ้อกันใหม่